ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับเกมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์โดยบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดร่วมกับร้านผู้จำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและรณรงค์ให้เยาวชนที่รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้มาขับขี่แข่งขันกันอย่างถูกวิธีในรายการ Yamaha Cup Race สองพันสิบเอ็ด Yamaha Cup Race สองพันสิบเอ็ด ในปีนี้แข่งขันกันทั้งสิ้น สี่ สนามด้วยกันครับ สนามนี้เป็นสนามที่ สาม แข่งขันกันที่จังหวัดปราจีนบุรี ณ ค่ายจักรพงศ์ครับ หลังจากที่สนามแรกนั้นนะครับ ได้แข่งขันกันที่จังหวัดตรังภาคใต้ สนามสองก็แข่งขันกันที่จังหวัดขอนแก่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ และก็ยังคงได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากโช้คอัพแกสซี่ โซ่ ดี ไอ ดี ยางวีดับเบอร์นะครับ แล้วก็หมวกกันน็อกเอเวก พิธีเปิดในช่วงเช้าก็จะมีการเดินพาเหรดจากทีมต่างๆนะครับเข้ามาร่วมในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยมีคุณฐานิตาเขียวขจีกรรมการผู้จัดการบริษัทนารีพัฒน์จำกัด ร้านผู้จำหน่ายของ Yamaha ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาเป็นผู้กล่าวรายงาน สำหรับประธานในพิธีเปิดก็คือพันเอกยศพลอีสานพายุ หัวหน้ากองส่งกำลังบำรุงมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ค่ายจักรพงศ์มาเป็นผู้กล่าวการเปิดงานในครั้งนี้
I haven't been honest, you haven't been fair.
ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็จะมีการโชว์แดนซ์จาก Jump Spirit ครับ แหมเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความเร้าใจ
Was just as you feared.
นี่ก็เป็นเกม stunt show ครับ โดยฝีมือของนรุตป้อมประภาครับ ก็เป็นการโชว์ stunt ที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับผู้ชมรอบสนาม นี่เป็นการ burn ยางจับมือกันเป็นวงกลมโดนัทครับ แหมเห็นวิ่งช้าๆแบบนี้นี่ ล้อหลังของรถนั้นหมุนฟรีอยู่กับที่ครับ เป็นการใช้รอบเครื่องยนต์สูงๆ ควันที่เห็นนั้นไม่ใช่ควันจากท่อไอเสียนะครับ เป็นควันจากล้อที่หมุนอยู่กับที่ แหมเป็นการโชว์ที่ตื่นเต้นเร้าใจครับ การยืนเหยียบบนเบาะนั่ง และก็เหยียบที่คันเร่งนั้น เป็นการโชว์ที่หลายคนนั้นสงสัยครับว่าทำได้อย่างไร
Cross my mind, will you make it?
การแข่งขัน Yamaha Cup Race มีทั้งสิ้น หก รุ่นด้วยกันครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diasil Open Grade เป็นรุ่นที่ถือว่านะครับมีความมันสะใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งของการแข่งขัน Yamaha Cup Race นักแข่งนั้นก็มากมายกว่า ยี่สิบ คันครับ สัญญาณไฟแดงดับลงแล้วครับ การแข่งขัน Automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Diasil Open Grade ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สองสนามแรกที่ผ่านมานั้นนะครับ จีรวุฒิรัศมีทำคะแนนสะสมนำมาอันดับที่หนึ่ง ในขณะที่ชานนท์ชุ่มใจนั้นตามอันดับที่สอง และก็สิริชัยยวนเกิดนั้นนะครับทำคะแนนสะสมมาอันดับที่สาม สำหรับสนามนี้นะครับก็ปรากฏว่ากันสูตรสิทธิเสนานั้นออกสตาร์ทได้ดีเยี่ยมครับนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งตามมาด้วยนฤเดชชูมีครับอันดับที่สอง และก็จิรวุฒิรัศมีนะครับตามมาอันดับที่สาม การแข่งขันในรุ่นนี้นะครับก็จะใช้รถ Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรืออาจจะเป็น Mio รุ่นแรกครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ที่มีการปรับเพิ่มปริมาตรกระบอกสูบขึ้นมาแข่งขัน โดยจะมีพลังเครื่องยนต์นั้นที่ใกล้เคียงกันครับ นักแข่งทุกคนนั้นต้องอาศัยความชำนาญนะครับในการเข้าโค้งสนามแข่งขันที่ค่ายจักรพงษ์นั้นเป็นสนามที่ใช้รันเวย์ทางวิ่งของเครื่องบินนะครับมาเป็นสนามชั่วคราวในการแข่งขัน สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันเป็นทางวิ่งยาวๆ แล้วก็มีการจัดนะครับนำยางรถยนต์มาวางเป็นเส้นทางของการวิ่ง นักแข่งนั้นต้องใช้ความชำนาญนะครับใช้ฝีมือมากเป็นพิเศษ ในส่วนของความแรงของรถนั้นก็มีส่วนสำคัญครับ ทางตรงยาวๆแบบนี้นี่ใครที่ทำเครื่องมาดี ก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งนักแข่งนั้นก็ยังคงขับเคี่ยวอย่างดุเดือดครับ ระหว่างนักแข่งชั้นระดับแนวหน้าหัวแถว สามสี่ คันแรกนี่แหละครับที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์ในปีนี้ กนสูตรสิทธิเสนานะครับก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่มีฝีมือดี ลงแข่งขันหลายรุ่นนะครับใน Yamaha Cup Race ปีนี้ในรุ่น Automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Diasil Open Grade นั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมครับ แม้ว่าในช่วงสองสนามที่ผ่านมานั้นนะครับจะมีคะแนนสะสมไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่สนามนี้นี่โอ้โหออกมาก็นำเป็นอันดับที่หนึ่ง แล้วก็นำมายาวๆนะครับกำลังจะไล่น็อกรอบนักแข่งที่อยู่ท้ายแถวแม่นะครับดูเกมแข่งขันแล้วตื่นเต้นคู่ขี้สูสีทีเดียวการขับเคี่ยวระหว่างกนสูตรสิทธิเสนานะครับกับสิริชัยยวนเกิด กนสูตรสิทธิเสนานั้นก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ในฮิตที่หนึ่งไปครองได้อย่างสบายๆนะครับอันดับสองนั้นก็เป็นของนฤเดชชูมี อันดับสามนะครับก็เป็นของจิรวุฒิรัศมี สำหรับผลการแข่งขันในฮิตที่สองนะครับก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งนั้นกลายเป็นของนฤเดชชูมีครับที่มีโอกาสแก้มือนะครับในฮิตที่สองส่วนกนสูตรนั้นก็ตกไปอยู่ที่สองแทนที่อันดับสามก็ยังเป็นของจิรวุฒิรัศมีอยู่เช่นเดิม คะแนนสะสมนะครับของทั้งสามสนามที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่าจิรวุฒิรัศมีนะครับก็ยังคงนำเป็นอันดับที่หนึ่ง เก้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเป็นของชานนท์ชุ่มใจครับสนามนี้ผลงานไม่ดีแต่ว่าคะแนนสะสมนั้นก็ยังนำอยู่อันดับที่สอง แปดสิบ คะแนน อันดับสามเป็นของสิริชัยยวนเกิดครับแม้ว่าผลงานจะแย่มากในสนามนี้แต่ก็ยังมีคะแนนสะสมตามมาอันดับที่สาม รุ่นที่ถือว่าสุดยอดของเกมการแข่งขัน Yamaha Cup Race ก็คือ Yamaha Spark หนึ่งสามห้า Diasil Open Grade ครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สังเกตสัญญาณไฟแดงครับ ดับลงเมื่อไหร่นะครับ นักแข่งจะพุ่งทะยานออกไปทันที อีกเพียงแค่ชั่วอึดใจครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้นำในสนามนี้ โอ้โห นักแข่งนั้นนะครับ พยายามจะเบียดกันเข้าใน แหมเจอโค้ง S แรกนี่นะครับ เป็นโค้ง S ที่วัดใจจริงๆผ่านโค้งที่สองมานั้นปรากฏว่านะครับจิรวุฒิรัศมีหมายเลขสี่สิบเก้านั้นนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับแต่แหมนำได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าจิรวุฒินั้นไปพลาดท่าต้องออกจากการแข่งขันไปไม่มีแต้มสะสมในสนามนี้เป็นเป็นอย่างน่าเสียดายจริงๆในขณะที่นักแข่งคันอื่นๆนะครับก็ต้องขับเคี่ยวแย่งชิงกันนักแข่งที่ได้แชมป์ในรายการนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้ไปปะทะกับนักแข่งต่างชาติซึ่ง Yamaha จะมีการจัดชิงแชมป์อาเซียนนะครับในช่วงปลายปีนักแข่งจากทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามนะครับก็จะมาร่วมแข่งขันในประเทศไทย ชานนท์ชุ่มใจครับสนามนี้ขับขี่ได้ดีเยี่ยมนะครับ หมายเลขห้าสิบสามแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าครับหมายเลขเรียงกันสามตัวเป็นนักแข่งของทีม Yamaha พรมงคลชัยณัฐพลพลาสติกทีมที่พากันยกทีมพาเลทเข้าสู่เส้นชัยกันในสนามนี้การแข่งขัน Yamaha Cup Race นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสุดยอด Spark หนึ่งสามห้า Diasil Open Grade นั้นใช้รถ Yamaha Spark หนึ่งสามห้าล้วนๆครับในการแข่งขันเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Spark หนึ่งสามห้านั้นเป็นรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตครับที่ให้พลังแรงม้าที่สูงที่สุดและก็ยังมีจำหน่ายเป็นที่นิยมชมชอบของวัยรุ่นเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ สนามที่ค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรีนั้นนะครับก็สังเกตดูจะเห็นว่ามันเป็นรันเวย์ทางวิ่ง ในช่วงของทางตรงนั้นก็จะมีการทำเป็นโค้ง S ดักเอาไว้นะครับไม่ให้นักแข่งนั้นใช้ความเร็วกันเกินไปนักแข่งหลายคนนะครับก็ต้องปรับท่าทางการขับขี่ให้เข้ากับพื้นสนามนะครับที่เป็นรันเวย์ทางวิ่งพื้นราดยางนะครับแหมการแข่งขันแบบนี้นี่ต้องถือว่า Yamaha นั้นส่งเสริมให้นักแข่งได้มีโอกาสโชว์ฝีมือ ผลปรากฏว่าในฮิตที่หนึ่งนะครับผู้ที่ชนะเลิศนั้นก็เป็นชานนท์ชุ่มใจครับอันดับที่สองก็เป็นของวรวุฒิฟุ้งสุขและอันดับสามเป็นของวรวัฒน์สุริยะทั้งสามคนก็เป็นนักแข่งสังกัดทีมเดียวกัน
อันดับที่สามจากทีทรมงคลชัย ครับได้ถ้วยรางวัลอย่างดีฟุ้งสุขครับ
พาเหรดกันคว้าแชมป์ไปอย่าง
สภาเราถือโอเปนเกรด
สบายๆในสนามนี้
อันดับหนึ่งสองสามนี่ทั้งสามอันดับนี่อยู่ทีมเดียวกันหมดเลยที่บริหารจัดการทีม
สำหรับในฮิตที่สองนั้นนะครับก็ปรากฏว่าจิรวุฒิรัศมีที่พลาดท่าในฮิตที่หนึ่งนั้นไม่มีแต้มสะสมเลยนะครับในฮิตที่สองก็สามารถพลิกกลับขึ้นมาเป็นแชมป์ได้นะครับคว้าไป
ฝึกอบรม
ยี่สิบ คะแนนอันดับสองเป็นของกนสูตรสิทธิเสนาครับและก็อันดับสามเป็นของวรวัฒน์สุริยะ
วัดสุริยะและกับทีม Yamaha พรมงคลชัยในผลครับ
สรุปคะแนนสะสมนะครับของรุ่น Yamaha Spark หนึ่งสามห้า Diasil Open Grade นั้นก็ปรากฏว่าจิรวุฒิรัศมีก็ยังคงมีแต้มสะสมนำอันดับที่หนึ่งครับอันดับสองเป็นของวรวัฒน์สุริยะและอันดับสามเป็นของชานนท์ชุ่มใจทั้งสามคนนี้มีโอกาสจะคว้าแชมป์ประจำปีไปว่ากันที่สนามที่สี่จังหวัดเชียงรายครับ
ได้ถือเป็นเกียรติที่สอง เกียร์วีระเบอร์นะครับได้ ถ้วยรางวัลตามจากทีมเออวันนี้เจ้าหลังแก้ว และท้ายที่สุดนี้นะขอเรียนเชิญ
สำหรับผลการแข่งขันในรุ่น Yamaha หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี Family นะครับก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นของวุฒิชัยเลืองเสนนะครับอันดับสองสินสุขศรีประสิทธิ์และอันดับสามเป็นของธนพัฒน์นิยม
ยังไปถึงเกมได้รับรางวัลชนะเลิศ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับที่รับรางวัล เรียนมาเตอร์ต่างๆนะครับขอ
ทั้งหมดใช้ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบ
คุณคุณ
ซี ซี ครับ
วนัท
ในส่วนของรุ่น Yamaha V-Rubber Automatic Local นะครับก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นของพงศิริอ่อนเจริญอันดับสองเป็นของอนุสรณ์แซ่เตาะอันดับสามเป็นของกฤตพรแก้วสนธิ
ไป สอง
ทั้งหมดก็เป็นนักแข่งท้องถิ่นนะครับในเขตจังหวัดปราจีนบุรีและก็ชลบุรี ผลการแข่งขัน Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diasil One Make Race ครับรุ่นนี้สำหรับผู้ไม่เกินอายุ ยี่สิบห้า ปี
ครับ
อันดับหนึ่งเป็นของอัครรัตน์เพ็ญจันทร์อันดับสองกฤษดา
อันดับที่ อันดับที่สองครับท้องถิ่นนะครับขอแสดงความยินดีกับรางวัลครับ
ขวาระครอันดับสามเอกรินชอบธรรมทั้งหมดใช้ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ขอบคุณผู้การติดตาม
ครับ อีกรุ่นหนึ่งครับก็คือรุ่น Yamaha Automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี Diasil Open Grade อายุไม่เกิน สิบแปด ปี เป็นการเฟ้นหานักบิดดาวรุ่งพุ่งแรงครับอันดับหนึ่งเป็นของอนุภาพชามูล
จากทีม
อันดับสองอัครรัตน์เพ็ญจันทร์และอันดับสามเอกลักษณ์เตสัง
เป็นเป็นใหม่ You could take me back. We could
สำหรับ Yamaha Cup Race สนามที่สามณค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับความมันความสะใจแบบนี้ยังคงมีให้ชมกันอย่างต่อเนื่องในสนามที่สี่ซึ่งจะไปแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงรายจากนั้นนะครับแชมป์ในรุ่นต่างๆก็จะไปแข่งขันในรายการ Yamaha อาเซียน Cup Race อีกครั้งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครเกมการแข่งขันนั้นจะตื่นเต้นเร้าใจเพียงใดนะครับก็ ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ครับในสนามหน้าที่จังหวัดเชียงรายสำหรับสนามนี้ต้องกล่าวลากันไปก่อนสวัสดีครับ